สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่า อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้รัฐบาลถ้ายังดึงดันดิจิตอลวอลเล็ตสุดท้ายต้องมีคนติดคุก เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยตอนนี้ชักจะออกอาการรวนเลแล้วนะครับ คณะกรรมการชุดเล็ก ที่มีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีกรรมการบางคนเริ่มยอมรับความจริงเริ่มยอมรับผลลัพธ์ของการประชุมก็เลยออกมาเป็นข้อเสนอให้เลือก3ทางเลือกด้วยกันอย่างที่เป็นข่าวไปแล้ว ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน ทางเลือกที่1คือให้เฉพาะผู้ยากไร้ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ15ล้านถึง16ล้านคนใช้งบประมาณราว 150,000 ล้านบาท ทางเลือกที่2คือตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาทขึ้นไปหรือผู้ที่มีเงินฝากเกินกว่า 100,000 บาทตัดออกไป ถ้าทางเลือกนี้ จะมีผู้ได้สิทธิ์ประมาณ43ล้านคนใช้เงินงบประมาณ 430,000 ล้านบาททางเลือกที่3คือการตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนเกิน 50,000 บาทขึ้นไป หรือผู้ที่ฝากเงินเกิน 500,000 บาทตัดออกไปจะมีผู้ได้สิทธิ์ประมาณ49ล้านคนใช้เงินประมาณ 490,000 ล้านบาท ข้อเสนอนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะต้องนำเข้าที่ประชุมใหญ่ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานเพื่อพิจารณาในสัปดาห์นี้แหละครับ แต่ดูท่าทีท่านนายกเนี่ย ดูจากที่ตอบคำถามนักข่าวแล้วมันมีอาการตะกุกตะกักไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ ก็น่าจะฟันธงได้เลยแหละครับว่าที่ประชุมใหญ่เนี่ยจะไม่เอาทางเลือกที่1ซึ่งความจริงเป็นทางเลือกที่ไม่มีใครอยากจะค้านนะครับ แต่ที่ไม่เอาก็น่าจะเป็นเพราะว่านายกรัฐมนตรีและผู้ที่มีอำนาจเหนือนายกเนี่ยต้องการให้ยึดเกณฑ์เดิมคือให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่16ปีขึ้นไป และก็ดูเหมือนอยากจะให้ใช้เงินมากที่สุดคือ 560,000 ล้านบาทนี่แหละครับด้วยเหตุผลที่อ้างเอาไว้คือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในหลุมดำโดยคาดว่า GDP จะโตได้ถึง 5% อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยวิธีการเพิ่มการใช้จ่ายเนี่ย มันเป็นวิธีกระตุ้นที่ให้ผลในระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีผลยั่งยืนเลยเหมือนอย่างที่คุณพิสิทธิ์ลีอาธรรมนักเศรษฐศาสตร์การเงินการคลังเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเปรียบเทียบเอาไว้บอกว่าเหมือนกับการจุดไม้ขีดไฟให้สว่างวาบขึ้นมาแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำเนี่ยก็ชี้ว่า Multiplier Effect ที่หวังว่าจะเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่หลายรอบเนี่ยผลการวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าน่าจะไม่เกิน1รอบถ้าได้ซ้ำไป อาจารย์พิสิทธิ์เนี่ยยังเห็นว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ให้ผลอย่างยั่งยืนควรจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลงทุนมากกว่าการเพิ่มการใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นการดำเนินการโครงการแลนด์บริดจ์ให้เป็นจริงโดยเร็วน่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีกว่าและก็ยั่งยืนกว่าและขณะนี้เนี่ยโดยไม่ต้องมีผลวิจัยทุกคนสามารถบอกได้เลยนะครับว่าการใช้จ่ายมีความคึกคัก มากกว่าเมื่อปีที่แล้วอย่างเทียบกันไม่ได้คนที่มองไม่เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีกับคนของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละครับ การแจกเงินมากขนาดนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจะไม่มีใครคัดค้านเลยนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลเกิดมีเงินเหลือเฟือขึ้นมา อย่างเช่นไปขุดพบบ่อน้ำมันขนาดใหญ่แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นมากจนไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร แต่จนถึงขณะนี้เนี่ยรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับว่าจะเอาเงินมาจากที่ไหนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนน่าจะเรียกได้ว่าคิดใหญ่ทำเป๋มากกว่าคิดใหญ่ทำเป็นนะครับราคาคุยที่บอกว่าศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วเป็นที่ประจักษ์แล้วเนี่ยมันไม่เป็นความจริงสิครับ เพราะดูเหมือนจะเริ่มมาคิดหาวิธีการก็เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการนี้ขึ้นมาจนบัดนี้ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย ที่พรรคเพื่อไทยบอกกับกกต.ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าเงินจะมาจากการจัดบริหารงบประมาณปกติเป็นการพูดเอาเองหรือเรียกได้ว่ามั่วทั้งเพนั่นแหละครับเพราะว่าข้อเท็จจริงคืองบประมาณแผ่นดินในขณะนี้ ยังเป็นงบประมาณขาดดุลอยู่นะครับ ต้องกู้เงินอีกหลายแสนล้านบาทอยู่แล้วแล้วก็ยังมองไม่เห็นว่าจะทำงบประมาณสมดุลหรือว่าเกินดุลได้ในปีไหนเพราะฉะนั้นจะตัดลดงบประมาณอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่มีทางได้เงินเพียงพอหากจะกู้เงินเพิ่มอีก 560,000 ล้านบาทในสถานการณ์แบบนี้ เป็นเรื่องอันตรายต่อเสถียรภาพการเงินการคลังอย่างยิ่งนะครับ การแจกเงินเป็นดิจิทัลโทเค็นด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งต้องใช้เงินพัฒนาขึ้นใหม่ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยกังขากัน การไม่อนุญาตให้ร้านค้าเปลี่ยนดิจิทัลโทเค็นเป็นเงินบาทก่อน 6 เดือนทำให้มีร้านค้าขนาดใหญ่สายป่านยาวเท่านั้นแหละครับที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ร้านขนาดเล็กจะขายของออกไปก่อนและกว่าจะได้เงินเนี่ยต้องรออีก 6 เดือน เพราะฉะนั้นหาบเร่แผงลอยพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างๆจะไม่มีโอกาสได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้เลยนะครับ แล้วการใช้เงินดิจิทัลโทเค็นเนี่ย และไม่อนุญาตให้เปลี่ยนเป็นเงินบาทก่อน 6 เดือนจะทำให้รัฐบาลสามารถเริ่มต้นดำเนินโครงการได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องมีเงิน หากครบ 6 เดือนและยังไม่สามารถหาเงินมาได้รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้นะครับเราอาจจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายอีกด้วย หากในที่สุดเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรียังคงดึงดันที่จะดำเนินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตต่อไปแบบเดิมทุกประการเนี่ย คงจะ ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะต้องการทำให้ได้ตามที่หาเสียงเอาไว้เท่านั้นซะแล้วนะครับแต่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านั้นเพราะขนาดมีนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศ100 กว่าคนรวมถึงคนที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่เคยเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอีกหลายคนเนี่ยออกมาคัดค้านด้วยเหตุด้วยผลที่ควรจะต้องรับฟังเรียกได้ว่าคนที่เห็นแก่ส่วนรวมและเห็นแก่ประเทศชาติล้วนแต่ออกมาคัดค้านก็คงไม่ผิดหรอกครับแต่รัฐบาลก็ยังคงดึงดันต่อไป เรื่องนี้ในที่สุดเนี่ย จะทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้นะครับ และจะมีบางคนต้องจำคุกแบบกรณีจำนำข้าวหรือเปล่านะครับเราต้องคอยดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ